ดาวจากเว็บไซต์ เดคูพาจ ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายอุปกรณ์เดคูพาจมาเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะคะ จะมีสินค้าต่างๆที่จำหน่ายในปัจจุบันอยู่ในเว็บไซต์ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ เดคูพาจ ดอท คอม ได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้ดาวสรุปยอดให้ทางอีเมลนะคะ หรือว่าจะ Copy ชื่อสินค้าแล้วก็นำมา ถามในช่องแชทของเพจ ทางร้านก็ได้นะคะ สะกดคำว่า ดอยเดคออูคูพออาจอผาด .com นะคะ search ใน Facebook ก็จะเจอนะคะ แล้วก็ Inbox มาสอบถามวิธีการใช้งาน น้ำยาตัวต่างๆ สอบถาม ราคานะคะ เราจะให้คำแนะนำได้ ในเว็บไซต์ของ เดคูพาจ ดอท คอม ของเรานะคะ ด้านล่างเลยนะคะ ก็จะมี เว็บบอร์ดที่เราทำเอาไว้ นานมากแล้วนะคะ จะเป็นเว็บบอร์ดที่ รีวิววิธีการทำนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูในช่อง YouTube ของดาวได้นะคะ ก็จะมี วิธีทำบนวัสดุต่างๆ ซึ่งวัสดุต่างๆก็จะใช้ตัวกาวต่างกันไปตามพื้นผิวนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกชมใน ช่อง YouTube ของดาวได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ ดาวก็จะพยายามที่จะทำ คลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดู ในหลายๆพื้นผิวนะคะ วันนี้นะคะ ดาวมี วัสดุนะคะ ที่เหลือใช้มากๆเลย อันนี้นะคะ เป็นกระปุกยาสีขาวๆ เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปทำสีเลยนะคะ นี่ค่ะ กระปุกยาใช้เสร็จแล้วเราก็ล้าง นะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็ นำมาแปะลายนะคะ ให้สวยงาม เราจะลดโลกร้อนนะคะ ไม่ทิ้งขยะนะคะ เราสามารถที่จะลดโลกร้อนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ เอ่อกระปุกสวยๆนะคะ ให้เปลืองเงินในเอ่อเศรษฐกิจนะคะ ในยุคโควิดนะคะ เราต้องประหยัดแล้วก็นำทรัพยากรที่เราใช้เหลือทิ้งมา ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เราสามารถประยุกต์ได้บนพื้นผิวพลาสติกทุกชนิดที่เป็นสีขาว ถ้าไม่เป็นสีขาวนะคะ มีสีเข้มสามารถที่จะทาสีอะคริลิกนะคะ ทับ ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าสีอ่อนสีขาวก็สามารถทาได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมา แนะนำวิธีการทำแบบลักไก่อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคนทำเดคูพาจจะต้องเอากาวเนี่ยมาทาให้แห้งทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วก็ ให้เอามาทากาวบนวัสดุนะคะ แล้วรอจนแห้งถึงค่อยแปะกระดาษใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลักไก่แบบแปะสดๆนะคะ แต่ว่ากระดาษเนี่ยเราจะต้อง ใช้ที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กระดาษแนปกิ้นของเรานะคะ จะนำเข้ามาจากเยอรมันเป็นหลักนะคะ ก็ จะมีสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วก็ไม่เปื่อยขาดยุ่ยนะคะ แล้วอุปกรณ์ต่อไปที่เราจะใช้ก็มีแปรง อันนี้จะเป็นแปรงที่เป็นแปรงทากาวทาสีก็ได้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแปรงขนกระต่ายนะคะ จะมีความนุ่มสามารถที่จะ ใช้งานนะคะ พวกทาเคลือบเงาได้นะคะ ไว้ชา อะคริลิก วานิชเคลือบมันนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้เสร็จแล้วหรือระหว่างที่เราใช้เนี่ย แล้วก็ ยังไม่เสร็จนะคะ รอทาขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะต้องแช่ในน้ำเปล่าทุกครั้ง และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ นำไปล้างน้ำเปล่า แล้วก็จะ สามารถที่จะใช้น้ำยาล้างจานช่วยให้น้ำยาออกนะคะ แล้วก็บีบ ให้หมาด แล้วก็ผึ่งให้แห้ง สามารถนำกลับไปมาใช้ได้นะคะ เรื่อยๆ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นฟองน้ำนะคะ จะเอามาช่วยที่กดนะคะ แนปกิ้นให้ติดกับพื้นผิวของเรา กับ บอกที่จะไว้ใส่น้ำยาใส่กาว อันนี้นะคะ เราก็รียูสเช่นเคยค่ะ อันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นถ้วยใส่ ไข่ ตุ๋นจากเซเว่นนะคะ อันนี้ก็แบบกระบอก ใส่ขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะ นำมาใช้ซ้ำได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอน แรกของเรานะคะ เราจะต้องฉีกกระดาษก่อนนะคะ ลายอันนี้จะเป็นลายซ้ำกันนะคะ ลายสีช่อง ไซส์กระดาษจะ สามสิบสามคูณสามสิบสาม นะคะ พับสี่ เราก็จะได้เป็นสี่ล็อกแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาแปะ ใช้ ลายจักรยานก่อนนะคะ เราสามารถที่จะฉีกเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะตัดก็ได้ แต่ถ้าการฉีกเนี่ยขอบของกระดาษนะคะ มันจะไม่คม เวลาเรากดลงไปในพื้นผิวมันก็จะกลืนลงไปนะคะ ถ้าเราเลือกกระดาษที่มีพื้นผิวสีขาวๆนะคะ เราก็ไม่ไม่ต้องเซาะลายนะคะ เราก็แค่ เราก็แค่ฉีกมารอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะ ฉีกไว้หลายๆชิ้นแล้วค่อยมานั่งแปะทีเดียวก็ได้นะคะ เราจะทำให้ดู ชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราเราฉีกออกมาประมาณนี้แล้วเนาะ ทีนี้กระดาษแนปกินของเราเนี่ยนะคะ มันจะ มีสามชั้นนะคะเราจะต้องนำ สองชั้น ออกไปก่อน นะคะ เอาให้เหลือชั้นลายอยู่ชั้นเดียวนะคะนี่นะคะชั้นที่หนึ่ง นี่นะคะหนึ่งชั้น และนี่ค่ะชั้นที่สอง เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะจะบางมากเลย นะคะ เสร็จแล้ว เราจะ นำกาว พี วี ซี นะคะ กาว พี วี ซี ของเราเอาไว้ปิดเอ่อเอาไว้ใช้กับพลาสติกสานได้นะคะงานตะกร้าพลาสติกสาน แล้วก็พื้นผิวที่ลื่นหรือกระเป๋า พี วี ซี นะคะเช่นกระเป๋าหนัง พี วี ซี กระเป๋าเอ่อพวงกุญแจ พี วี ซี อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเราบีบมานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แปรง ทา นี้เราก็วาง เราจะวางเอาไว้ตรง ข้างล่างก่อนนะคะแปะไว้ข้างล่างแล้วก็ทาประมาณนี้ ให้มันรู้สึกว่ามัน พอดีกับ กับจักรยานของเรา นะคะ กะเอานะคะ เสร็จแล้วเราก็แปะ วางค่อยๆกด ใช้ฟองน้ำนะคะกด นิดนึง ไล่ กระดาษ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็อาจจะอันนี้นะคะ ใช้ฟองน้ำเช็ดพลาสติกเห็นไหมคะ นี่ เช็ด พลาสติกเช็ดกาวที่อยู่บนพลาสติก ที่เป็นส่วนเกินออกนี่ อ่า นะคะ สวยอยู่นะ คือพื้นผิวลื่นเนี่ย เวลาแปะมันก็จะ มันก็จะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะแปะให้ทั่วเลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกหนึ่งอันแล้วกันเนาะ ลายลาเวนเดอร์นี่เป็นลายที่แบบ ชอบมาก เราจะชอบสั่ง ลายลาเวนเดอร์มาเยอะ มาขายเยอะ เพราะว่าส่วนตัวเราก็ชอบแล้วลูกค้าก็จะ ชอบสั่ง มันจะออกแนว country หน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่ารักดี เห็นไหมคะ ลองนั้น ค่อยๆเอาส่วนเกินออก ประมาณนี้นะคะ จะติดตรงนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ เรือมๆมาหน่อยก็ได้ ทาเหมือนเดิม ประมาณนี้ค่ะ ก็แกะเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งชั้น สองชั้น อันนี้เป็นชั้นที่สาม แปะเนี่ยเราแปะกดใช้มือก็ได้นะคะ กด ตรงกลางก่อน แล้วค่อยไล่ออกไป นะคะ ใช้ฟองน้ำช่วยนิดนึง อย่าทากาวให้มันชุ่ม เพราะว่ามันจะทำให้กระดาษย่นด้วย และเวลาทำระวังด้านนี้ด้วยนะคะ ด้าน เพราะมันยังไม่แห้งดี ก็เช็ด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะแปะให้ครบนะคะ ทั้ง ทั้งทุกด้านนะคะ แล้วก็จะมาทา วานิชให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ของเราก็ชิ้นงานของเราก็ แห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะมาทา วานิชกันนะคะ อะคริลิกวานิชของเราเป็นแบบ high gloss นะคะ ทาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เงาแล้วค่ะ แล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวนะคะ ผ่านไป สิบ ปีก็ยังเงาอยู่เหมือนเดิมค่ะ เขย่าขวดก่อนนะคะ แล้วก็ บีบใส่ ถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้แปรง ขนกระต่ายนะคะ ใช้แค่เพียงแค่ปลายๆนะคะ นี่จุ่มแค่ปลายๆ แล้วก็ ทาเลยค่ะ ทา เฉพาะ ที่ จะทาให้ทั่วเลยก็ได้ หรือจะทา เฉพาะที่ ลายก็ได้นะคะ ใช้แค่ปลาย ปลายแปรงนะคะ จุ่มนิดเดียวอย่างนี้นะคะ ทาบางๆนะคะ แล้ว เราก็ปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วก็ ทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ละรอบที่เราจะทาวานิชนะคะ เราต้องปล่อยให้แห้งก่อนแล้วจึงค่อยทาอีกรอบนะคะ เพราะว่าถ้า ยังไม่แห้งสนิทดีแล้วเราทาเนี่ยมันก็จะ ทำให้ไม่เงานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วทาฝาข้างบนด้วย แล้วก็ระหว่างที่เรา รอทาขั้น ขั้นชั้นต่อไปนะคะ เราก็ ต้อง แช่น้ำไว้นะคะ ทำนี้ ล้างให้วานิชออก ทั้งหมดนะคะ แล้วก็รอให้แห้ง ทาสอง สองรอบ หนึ่งถึงสองรอบนะคะ หรือว่าอยากจะให้ เคลือบนะคะ ให้หนาขึ้นก็สามารถที่จะทาได้ สามสี่ รอบแล้วแต่ที่จะ พอใจเลยนะคะ เผื่อแบบบางชิ้นงานที่เราอาจจะต้องใช้ งานบ่อยๆเนี่ยค่ะ ก็ทาหลายๆรอบก็ได้นะคะ เพื่อว่าจะป้องกันการ ขูดขีดได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วยังไงแห้งแล้วมาดูตอน เสร็จกันนะคะ ค่ะ โฉมหน้าของกระปุกพลาสติกนะคะ เป็นกระปุกยาที่ เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ะ เอามาทำเดคูพาจแล้วก็ทา วานิชเคลือบสองรอบก็จะสวยงามนะคะ ยังไงขอฝากเว็บไซต์ เดคูพาจ ดอท คอม แล้วก็ Facebook นะคะ search คำว่า เดคูพาจ ดอท คอม แล้วก็ทักแชทมาสอบถามได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของดาวด้วยนะคะ ดาวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ